เนี่ยเหรอร้านหม่าล่าที่เด็กมอบูเขาอวยกันนักหนา อยากรู้ว่าจะอร่อยจริงเหรอ รีวิวหม่าล่า29 บาทร้าน bestsoup แบบไม่อวย ไปลองกินมา อันเนี้ยแปลกมากมีแบบหม้อไฟด้วย เป็น feel หม่าล่าแบบตักทั่วไปเลย แต่ว่าอันเนี้ยขาย 29 บาทถูกมากอะอยากกินอะไรก็ตักได้เลยตามใจ หมูหมึกกุ้งซีฟู้ดใดๆลูกชิ้นมาหมดนะ เออดูแล้ววัตถุดิบดีจริง นี่ไปสั่งน้ำซุปมาสามแบบเลย อันเนี้ยจะเป็นกระดูกหมู มันจะมีความนัวนัว creamy หอมกระดูกหมูแบบกำลังดีอ่ะ อันเนี้ยคือกินง่ายมากซดทั้งชามได้เลย แต่ตัวเนี้ยคือแปลกมากซุปน้ำดำกระดูกหมู มันจะมีความนัวนัวกระดูกหมูแล้วก็หวานจากซุปน้ำดำหอมกลิ่นปลาแห้งเล็กๆ เฮ้ยอันนี้อร่อย ในส่วนหม่าล่าเขาก็มีแบบเผ็ดน้อยเหมือนกัน อันเนี้ยจะมีความละมุนหน่อยไม่ได้เผ็ดเวอร์แต่หอมพริกหม่าล่ามาก แล้วว่าเขาทำน้ำซุปได้ base ค่อนข้างรสชาติดีเลยนะ เอามาซดได้แบบคล่องคอ หรือใครจะเอาไปกินกับน้ำจิ้มก็ได้ อันเนี้ยเลือกปรุงได้แบบตามใจเลย ตัวน้ำจิ้มสุกี้มีความเข้มข้นเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยใช้ได้เลยอะมาต่อกันที่โซนข้างนอก อันเนี้ยจะเป็นหม่าล่าแบบตักที่เป็นหม้อไฟ บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็มีดนตรีสดให้ฟัง อันนี้เราเลือกเป็นซุปหม่าล่ามานะบอกเลยว่าโคตรเข้มข้น เผ็ดร้อนแบบถึงเครื่องมาก กินไปแล้วก็ระวังสำลักแบบเรานะ สรุปเลยนะร้านเนี้ยเป็นหม่าล่าที่ทำถึงรสชาติดี เข้มข้นจริงๆ และราคาถูกมาก สมมงกับที่คนชลบุรีเขาอวยกันเลย เอาไป10เต็ม10แบบไม่หักต้องมาลองสักครั้งในชีวิต ขับรถมาได้เลยมีที่จอดรถเพียบ ไปลองได้ร้าน bestsoup บอกเลยว่าร้านนี้โคตรอร่อย